สวัสดีค่ะ อาการหอบเหนื่อยเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะโรคปอดต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีรูปแบบการหายใจที่ผิดปกติไป โดยจะมีการใช้กล้ามเนื้อหน้าอกแทนการใช้กล้ามเนื้อกระบังลมช่วยในการหายใจค่ะ ดังนั้นเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้กลับมาหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม เพื่อลดอาการหอบเหนื่อย ช่วยเพิ่มการระบายอากาศภายในปอด และปรับรูปแบบการหายใจให้เป็นปกติ คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการสอนและฝึกผู้ป่วยให้หายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมค่ะ กล้ามเนื้อกระบังลมเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานเป็นหลักในการหายใจของคนปกติคือ เมื่อกระบังลมหดตัวจะเคลื่อนต่ำลง เกิดการดันอวัยวะในช่องท้องลงด้านล่างและด้านหน้า เมื่อหดตัวเต็มที่จะทำให้ซี่โครงส่วนล่างยกขึ้นด้านบนและออกด้านข้าง ทำให้ปริมาตรทรวงอกเพิ่มขึ้นทั้งในแนวตั้งและแนวนอน ทำให้เห็นท้องป่องออกมาทางด้านหน้า ร่วมกับซี่โครงบานออกทางด้านข้างค่ะ ซึ่งการสอนผู้ป่วยกลับมาหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม สามารถทำได้ง่าย ผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆค่ะ เริ่มต้นจากการจัดท่าให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงายศีรษะสูง 30-45 องศา มีหมอนหนุนใต้เข่าทั้งสองข้าง เพื่อให้กล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อทรวงอกส่วนบน ไหล่และแขนผ่อนคลายค่ะ วิธีการฝึกคือให้นักกายภาพบำบัดวางมือข้างขวาบริเวณอกส่วนบน และมือซ้ายวางบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือหน้าท้องส่วนบนของผู้ป่วยค่ะ แล้วออกคำสั่งให้ผู้ป่วยหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จนท้องป่องดันมือซ้ายขึ้น โดยบอกผู้ป่วยพยายามควบคุมให้ทรวงอกอยู่นิ่งให้มากที่สุด เพื่อลดการใช้กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงส่วนบน แล้วหายใจออกสบายๆ จนท้องแฟบแบบผ่อนคลายค่ะ หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยหายใจด้วยจังหวะการหายใจปกติของตัวเอง แนะนำว่าคำสั่งที่ใช้ควรมีความนุ่มนวล ให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่มีการเร่งเร้าผู้ป่วย ทำการฝึก 5-10 ครั้งต่อชุด และฝึกได้บ่อยเท่าที่ต้องการค่ะ ข้อควรระวังในการฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมคือ 1. การหายใจเข้าควรเป็นการหายใจเข้าปกติ สบายๆ หลีกเลี่ยงการหายใจเข้าลึก หรือมีการใช้ความพยายามในการหายใจเข้ามากๆ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยต้องเพิ่มการออกแรงหายใจและเหนื่อยมากขึ้น 2. หลีกเลี่ยงการใช้กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนช่วยหายใจ หรือ upper chest breathing เพราะจะทำให้ต้องออกแรงในการหายใจเพิ่มขึ้น และหอบเหนื่อยมากขึ้น หากสังเกตเห็นผู้ป่วยหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบน ควรให้ผู้ป่วยหยุดพัก จนรู้สึกผ่อนคลายก่อนทำการฝึกหายใจในครั้งต่อไปค่ะ 3. หลีกเลี่ยงการเบ่งลมหายใจออก หรือการหายใจออกอย่างรวดเร็วและแรง เพราะจะทำให้ความดันในช่องอกเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้มีการตีบแคบของหลอดลม และหอบเหนื่อยมากขึ้น โดยการหายใจออกควรเป็นแบบผ่อนคลาย ค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกมาช้าๆ และต่อเนื่องอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่ไม่สัมพันธ์กับการหายใจเข้าและออกของผู้ป่วย ได้แก่ การเขม่าท้อง การเบ่งท้องให้ป่องขึ้น และการแอ่นตัวหรือโยกตัว หากสังเกตเห็นว่าผู้ป่วยมีการเคลื่อนไหวดังกล่าว ควรให้ผู้ป่วยหยุดพัก เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายก่อนทำการฝึกหายใจในครั้งต่อไปค่ะ เรามาชมการสาธิตวิธีการฝึกผู้ป่วยหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางมือนะคะ เดี๋ยวให้หายใจเข้าสบายๆ ท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบช้าๆนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย โอเคค่ะ พยายามเน้นการใช้กล้ามเนื้อที่ท้องนะคะ ดีมากค่ะ ดีมาก ทำประมาณ 5-10 ครั้งนะคะ ไปเรื่อยๆเลย สบายๆนะคะ โอเค นี้ผู้ป่วยทำถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยลองทำเองนะคะ เอามือวางข้างหนึ่งวางที่อกค่ะ อีกข้างหนึ่งวางที่ท้อง ก็หายใจเหมือนเมื่อกี้นะคะ ลองทำดูค่ะ เก่งมากค่ะ รู้สึกถึงการขยับที่ท้องไหมคะตอนนี้เก่งมากนะคะ ให้จำความรู้สึกนี้ไว้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกท่าเลย ไม่ใช่แค่ท่านอนหงายนะคะ ท่านอนตะแคง ท่านั่ง หรือว่าตอนทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงขณะที่ออกกำลังกาย ถ้าเหนื่อยก็ให้กลับมาหายใจแบบนี้นะคะ สุดท้ายขอฝากไว้ว่าการฝึกหายใจให้เกิดประสิทธิภาพแก่ผู้ป่วยมากที่สุด ผู้ฝึกจำเป็นจะต้องทราบหลักการทำงานของกล้ามเนื้อหายใจเป็นอย่างดี วิธีการฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในผู้ป่วยกลุ่มต่างๆ ที่มีรูปแบบการหายใจผิดปกติ และมีอาการหอบเหนื่อย และสามารถทำการฝึกได้ในทุกอิริยาบถค่ะ ดังนั้นการฝึกหายใจด้วยวิธีนี้จึงจัดว่าเป็นแนวทางการรักษาที่มีประโยชน์มากในการช่วยเพิ่มการทำงานของระบบหายใจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนทางด้านระบบทางเดินหายใจต่างๆ ได้ค่ะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ